สวัสดีครับคุณหมอสุภัทรครับ
ครับผม
ครับวันนี้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่พูดคุยกันไปเมื่อเช้าวันศุกร์
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเดินไปสามวันสี่สิบกว่ากิโล ผลตอบรับจากพี่น้องสองข้างทางตลอดระยะเวลาการทำกิจกรรมดังกล่าว ไปในทางบวกหรือทางลบครับ
ก็ ครับสิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือ มีความปลอดภัยในการเดินนะครับ
ครับ
ว่าก็เป็นการเดินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่ง ไม่เคยมีโอกาสได้มีการทำกิจกรรมในลักษณะนี้เพราะมันก็มีความเสี่ยงภัยอยู่พอสมควร
เดินไกลขนาดนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครทำแน่นอนนะฮะ
ครับผมก็ชุดสุดท้ายที่ทำก็เป็นชุดของอาจารย์โคทมอาริยา
ครับ ครับ
จากบัณฑิตศึกษาที่มาเดินจากกรุงเทพครับมาถึงปัตตานีนั่นเมื่อประมาณสักสามสี่ปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็ประการแรกเลยคือปลอดภัย นอกนอกจากนั้นสตอรี่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับผม ผมคิดว่าคืนวันที่คือการความความน่าสนใจของการเดินมันมีอยู่สองประการนะครับประการแรกคือเรื่องคือเดินไประหว่างทางก็แวะคุยกับผู้คนสองข้างทางไปเรื่อย
ครับ
อันนี้เราก็พบว่าผู้คนรู้เรื่องของสามจังหวัดรู้เรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินนี่น้อยมาก
น้อยมาก
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือตอนกลางคืนของวันของทั้งสองคืนนั้นเราจะแวะแวะพัก แวะนอนแวะพักแล้วก็แวะตั้งวงเสวนาครับ
ครับ
อันนี้วงเสวนาวันที่สองเนี่ย เรา พักค้างคืนกันที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี
ครับ
แล้วก็มีการ คุยกันของภาคประชาสังคมของปัตตานี เพราะว่าหัวใจใหญ่ของ ของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเนี่ยมีโจทย์ที่ยากมากอยู่โจทย์นึงครับ
ครับ
คือในพื้นที่ สามพัน ไร่ที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมีมัสยิดอยู่สองหลัง
ครับ
อืม ครับ
มีกูโบอยู่สองแห่งก็อยู่ติดกับมัสยิดมีปอเนาะด้วยหนึ่งโรงแล้วก็มีวัดอยู่หนึ่งโรงหนึ่งแห่ง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย โดยสภาพการก็คงต้องถูกย้ายออก เพราะว่ามันอยู่ ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกลางโรงไฟฟ้า
กลางเลยนะฮะโอ้โห
ครับ
ครับ
ก็มีแนวโน้มต้องย้ายออก อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ว่าการย้ายศาสนสถานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำจะมีชาวบ้านอีก สองร้อยสี่สิบหลังคาเรือนหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนที่ต้องย้ายออกด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็ก็คุยกันครับวันนั้นที่ที่ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานี
ครับคุยคุยกันนี่คือแชร์กันอย่างเดียวหรือว่ามีมีข้อสรุปอะไรจากจากที่พูดคุยณคืนนั้นไหมครับ
สรุป ครับ ข้อสรุปก็มีความกังวลอย่างยิ่งครับ ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นชนวนหรือเป็นเงื่อนไข หรือว่าทางคุณ ตูแวดานิยาซึ่งเป็น ภาคประชาสังคมคนสำคัญก็ใช้คำว่า กลัวจะเป็นภัยแทรกซ้อน ต่อสันติภาพภาคใต้
ครับ อือฮึ
สันติภาพชายแดนใต้เพราะมันเหมือนเป็นการสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติม
ครับ
ให้กับคนในพื้นที่ที่รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมรู้สึกถึงความ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับไม่ให้เกียรติไม่เคารพในอัตลักษณ์ในศาสนาของเขาอะไรเงี้ยรวมทั้งคนพุทธด้วยนะครับเพราะวัดก็ต้องย้ายออกไปในหนึ่งวัด
ครับ ครับซึ่ง ครับ ครับ
แต่ว่ากฟผ.ก็แก้เกมนะครับ ที่ผ่านมาทางการไฟฟ้าก็แก้เกมด้วยการบอกว่าไม่ย้าย
อืม
จะอนุรักษ์ศาสนสถานเหล่านี้ไว้
แถมจะทาสีให้ใหม่ด้วย บูรณะให้อย่างดี
ครับแต่ว่ามันก็มีโจทย์ว่าจะอนุรักษ์ยังไงในเมื่อมันอยู่
ครับ
ตรงค่อนข้างจะกลางพื้นที่แล้วก็การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินนี่ต้องถมดินให้สูงกว่าถนนสี่เลน
ครับ
ก็ต้องถมดินอยู่ประมาณ ห้าถึงแปดเมตร ซึ่งมันก็ท่วมหลังคามัสยิดแน่นอน
ครับ
ก็อันนี้ก็ยังเราก็ยังไม่เห็นแบบของการไฟฟ้าว่าเขาจะอนุรักษ์ยังไง
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ดิเลกบาบอดิเลกเห็นนครก็พูดชัดเจนครับว่ามัสยิดที่ไม่มีเสียงอาซานเนี่ย ไม่มีคนไปทำประกอบศาสนกิจเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แล้ว
ไม่เรียกว่ามัสยิดนะ ครับ
อ่ามัสยิดต้องมีเสียงอาซานต้องมีผู้คนไปประกอบศาสนกิจ ถึงจะเป็นถึงจะเรียกว่ามัสยิดที่สมบูรณ์
เฉกเช่นเดียวกันกับวัดเลยนะฮะ ถ้า ถ้า ถ้าเหลือแต่ตัวอาราม
ใช่ครับ
เหลือแต่โบสถ์ แต่ไม่มีพระ ไม่มี อ่าศาสนิกชนเข้าไปทำศาสนกิจนี้ก็ไม่เรียกว่าวัด
ครับ ใช่ครับก็เป็นเพียงแค่
ครับ
นะมันก็เหมือนเป็น
เป็นเป็นสถาปัตยกรรม
ใช่ซึ่งมันไม่ใช่เพราะเราเราเรามี
ครับ
เราผูกพันชาวบ้านเนี่ยผูกพันกับศาสนา
ครับ
ผูกพันกับการเข้าวัดเข้ามัสยิดมากมากกว่าคนเมืองมาก
ครับ
ครับไม่งั้นวัดก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะวัดที่เทพาก็มีไม่มากนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม
ครับ
แล้วก็เป็นวัดแห่งเดียวของตำบลปากบาง
ครับ
เทพาครับ
ครับ ครับ ทีนี้พูด พูดคุยกันมีความเป็นห่วงกระทบไปถึงความมั่นคง กระทบไปถึงสันติภาพด้วยแต่ทีนี้ก็เรื่อง
ใช่
เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย เรา เราก็ส่ง ส่งเสียงไปถึงกฟผ.แล้วด้วยเหมือนกันทุกครั้งที่มีการออกมารณรงค์หรือว่าชุมนุมกันก่อนหน้านี้ แต่ว่าเหมือนเหมือนว่ายังคุยกันคนละภาษานะฮะ
ครับ
เท่า เท่าที่ดู อ่า การให้ข่าวของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้คุณหมอบอกว่า เอ่อ ระหว่างทางเนี่ยพูดคุยกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานีเองมีความรู้เรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเนี่ยน้อยมาก คุณหมอคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีไม่ค่อยรับรู้เรื่องราวของโรงไฟฟ้าเทพาโดยเฉพาะเรื่องผลกระทบเนี่ยฮะ
ก็ มี คนบอกว่าในพื้นที่จริงๆวิทยุชุมชนก็มีเป็นสิบคลื่นนะครับ
ครับ
แต่ทุกคลื่นนี้ก็แทบจะ โฆษณาเรื่องของ เราต้องใช้ถ่านหินถ่านหินเอ่ออะไรก็ปรับสมดุลพลังงานที่โฆษณากันเยอะๆไม่ไม่ทราบว่าทางกรุงเทพโฆษณาไหมนะ
ครับ
ครับ
เราใช้แก๊ส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ถ่านหิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า มีเหมือนกันมีเหมือนกันครับ
ใน ไอ้ที่พูดเบาเราใช้ลม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราใช้ อะไรโซลาร์เซลล์นิดหน่อยอะไรเนี่ย
ครับ
หลักๆก็จะมีโฆษณาชิ้นนี้ปรากฏอยู่ในทุกสื่อ
ครับ
ซึ่งมันก็ ทำให้ มันก็เป็นเหมือนการซื้อคลื่นไปในตัวนะ
ครับ
คลื่นก็ไม่ค่อยมีความสบายใจเพราะกลัวถูกถอนโฆษณาเพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
ครับใครก็ไม่อยากเสี่ยงนะฮะ
รายได้ของการโฆษณาก็มีความหมายมาก
ครับ ทางโทรทัศน์เองก็มีนะฮะ ใน ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เคยได้ชมทำเป็นแยกเป็น
ครับ
เอ่อ มีวิดีโอแล้วก็มีชาร์ตประกอบให้เห็นภาพเลยว่าพลังงานณตอนนี้เราใช้อะไรยังไงบ้าง และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นยังไงบ้าง แล้วคำตอบ
ครับ
โจทย์ อ่า คำตอบของโจทย์นี้ก็คือต้องมีโรงไฟฟ้าถ่านหินมาเพื่อความมั่นคงของพลังงานไฟฟ้าในประเทศ อ๋อ แสดงว่าในพื้นที่ก็ได้รับการประชาสัมพันธ์โฆษณาเหล่านี้ผ่านวิทยุชุมชนเป็นสิบสิบคลื่น
ใช
ทำให้ชาวบ้านมองแต่มุมบวก
่ ถูกต้องแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจนะครับ
ครับ ไม่สนใจเลยนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่ามันก็เขาก็ทำมาหากิน
ดูไกลตัว
เขาก็ดิ้นรนชีวิตกันไป
ครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็แต่ว่าถ้าชาวบ้านชนบทกว่านั้นอีกคลื่นวิทยุ ก็ไปไม่ได้ถึงแล้วล่ะเพราะว่าวัฒนธรรมการฟังวิทยุเดี๋ยวนี้มันน้อยลง
ครับ ครับ
คนที่จะฟังวิทยุเสียคนขับคนที่ขับรถฟังในรถ
ครับ
นั้นก็การรับรู้ก็ค่อนข้างน้อยครับว่ามีโครงการ บางคนไม่บางชุมชนแทบจะไม่รู้เลยว่ามีหรือเคยได้ยินแค่ชื่อแต่ไม่ทราบรายละเอียดว่ามันใหญ่โตขนาดไหน
ครับ
ใหญ่โตมาก
ครับ
สองพันสองร้อย เมกะวัตต์
ครับผมครับทีนี้คุณหมอจะแก้ปัญหาความไม่รู้ของชาวบ้านฮะที่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ผลกระทบของโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยคุณหมอจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
ก็พี่น้องเทพาพี่น้องปัตตานีทีมนักศึกษาออปัตตานีซึ่งเป็นแกนหลักเขาก็พยายามครับลงชุมชนทำความเข้าใจ เปิดเวที ในในในชุมชนซึ่งตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับการเดินก็เดินไปเพื่อเพื่อสร้างกระแสใหญ่
ครับ
แต่ว่าการลงไปคุยรายหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านพร้อมที่เราคุยเราเราก็ก็มีการลงไปด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทบาทของนักศึกษา
ครับผม
อืม
และนักศึกษาที่ลงไปในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขากลับมาเล่าบ้างไหมฮะว่ามีการตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างไรชาวบ้านได้รู้เรื่องแล้วเนี่ยชาวบ้านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างอะครับ
ชาวบ้านผมว่าแทบจะตรงกันทุกหมู่บ้านนะครับพอรู้เรื่องก็
อืม
ตกใจไม่น่าเชื่อว่าจะมีโครงการใหญ่โตขนาดนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่สบายใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ก็ถามว่าเขาอยากมีวิถีชีวิตอย่างไรเขาก็ยังอยากจะมีวิถีชีวิตแบบ
เหมือนเดิม
แบบนี้แหละที่เป็นเกษตรภาคเกษตรเป็นหลัก
ครับ ครับ
มีวิถีชีวิตที่ประกอบศาสนกิจได้สะดวก
ครับ
ตามตามความเชื่อของเขา
ครับ
ไม่อยากไม่อยากให้มีโรงงานขึ้นเยอะๆก็ไม่อยากเปลี่ยนจากถ้าเป็นสายประมงก็ไม่อยากจะเปลี่ยนจากชาวประมงที่จับปลาในทะเลมาเป็นพนักงานโรงงานปลากระป๋องที่จับปลาซาดีนใส่กระป๋องราดซอสมะเขือเทศและปิดฝา
ครับ
ครับ
นี่เขาพูดอย่างนี้ชัดมากเลยว่าเขามีความรู้นะเขาจะเขารู้นะปลาอินทรีอยู่ไหนกุ้งอยู่ไหนปูอยู่ไหนวันนี้เอาอวนอะไรออกทะเลด้วยท้องฟ้าแบบนี้เราจะได้อะไรกลับมา
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าถ้าโรงไฟฟ้าไปลงเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตแน่นอน
ซึ่งถ้าโรงงานมา จะลำบาก
องค์ความรู้ต่างๆที่สั่งสมมาก็จะดูเหมือนว่าไม่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป
ก็ประมง ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้ครับคุณหมอมีโอกาสได้พูดคุยกับทางกฟผ.เองก็หลายครั้ง กฟผ.เองก็ยืนยันว่าลงพื้นที่เนี่ยแทบจะเคาะประตูชาวบ้านทุกทุกประตูทุกทุกบ้านทุกหลัง พูดคุยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่เทพาเนี่ยกฟผ.บอกว่าเขาเข้าใจเขาแฮปปี้กันหมดนะฮะรู้เรื่องแล้วก็มองคือเข้าใจกฟผ.หมดแต่เนี่ยดูเหมือนว่าคนในนอกพื้นที่โดยเฉพาะในปัตตานีเองเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจหรือว่าบางทีก็เขายืนยันว่าเป็นคนนอกที่มาปลุกปั่นกระแสต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินแต่ว่าคนในพื้นที่เทพาเนี่ยเขาโอเคหมดทุกคนอันนี้คุณหมอมองอย่างไรในฐานะนักเคลื่อนไหวครับ
ครับ คือเขาเคาะประตูในรัศมีห้ากิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้า
ครับ
อืม ครับ
ไม่ไม่ได้เคาะกันกว้างขวางทั้งอำเภอประการที่หนึ่ง
อืมครับ
การที่สองการเคาะประตูเนี่ยคนไทยนะขึ้นมาเคาะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสรับทราบข้อมูลรับแผ่นพับความกล้าแสดงออกเนี่ยก็ไม่มาก
อันนี้นิสัยของคนไทยอยู่แล้ว
ก็ต้อง ใช่ต้องต้องเข้าใจว่ากระบวนการเคาะประตูเนี่ยมันมีมิติเชิงอำนาจของคนที่ไปเคาะ
ครับ
คนที่ไปเคาะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เป็นกำนันเป็นอบตพากฟผ.ไปมันมีมิติเชิงอำนาจกดทับอยู่มากครับ
ครับ
ชาวบ้านก็ก็ต้องแสดงออกแบบชาวบ้าน
ครับ
ต้องอยู่ครับ
อืมคุณหมอ
ก็ก็ก็ทำให้ความรู้สึกของกฟผ.ก็ย่อมรู้สึกได้ว่าชาวบ้านตอบรับดี
อ่าฮะอืมแต่ว่ามันมีมันมีปัจจัยนี้อยู่
แต่ว่า พอพอเราไปคุยจริงชาวบ้านเขาก็มีความกังวลอยู่มากมาก
ครับครับโอ้ก็ได้เห็นเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในที่นี้ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ครับคุณหมอเรา
ครับ
ครับ
จะเดินเกมอย่างไรครับในฐานะกลุ่มภาคประชาสังคมที่คัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาครับ
ตอนนี้ทางทีมที่ตื่นตัวมากคือปัตตานีนะครับ
ครับ
เพราะว่าห่างไปแค่เจ็ดกิโลเมตรจากโรงไฟฟ้า ก็ปัตตานีแล้ว
ครับ
แล้วทีมปัตตานีเนี่ยรู้สึกไม่ได้ความเป็นธรรมอย่างยิ่งเมื่อเมื่อวานก็มีการคุย ที่สบตเขาจัดเวที ทางตัวแทนของสายประชาสังคมปัตตานีก็ได้คุยกับทางสบต ก็อยากเขาก็เรียกร้องให้ทางสบตหรือทางกอรมนคือทางฝ่ายทหารเนี่ยเป็นคนกลางเปิดเวที เพื่อที่จะเปิดข้อมูลเรื่องนี้ให้กับคนปัตตานีได้รับทราบ
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้กฟผมาด้วยนะต่างช่วยกันให้ข้อมูลชาวบ้าน
ครับ
เป็นเวทีเป็นกลาง เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมรับรู้ก่อนแล้วส่วนการร่วมตัดสินใจนั่นก็เป็นอีกยกหนึ่ง
ครับ ครับ จุด จุดนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็
ก็เป็นแนวทาง
เอ่อ ทางสำนักข่าวไว้เราเนี่ยก็จะ เอ่อ ติดตามแล้วก็เฝ้ารอด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือพูด พูดกันคนละที่ แล้วก็พูดกันคนละที แต่ยังไม่ค่อยมี อ่า ผู้ใหญ่ที่เข้ามาเป็น เป็นตัวกลางในการเจรจาพูดคุยพร้อมๆกัน นี่ก็น่าสนใจว่าถ้าสบตเองก็ดีหรือกรมนเองก็ดีเข้ามาเป็น อ่า ผู้ใหญ่มาเป็นตัวกลางในการให้แต่ แต่ละภาคส่วนเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันเนี่ยก็น่า น่าจะเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีเราจะติดต่อคุณหมอไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวครับ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ครับสวัสดีครับ